พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงความจงรักภักดีของเจ้าจอมทั้งสี่ โดยเฉพาะเจ้าจอมเอี่ยม และเจ้าจอมเอิบ ที่ถวายการปรนนิบัติมาอย่างยาวนาน ได้ชื่อว่าเป็นพระสนมคนโปรด ทรงเกรงว่า หากสิ้นรัชกาล เจ้าจอมทั้งกลุ่มจะถูกลดฐานะเป็นแค่อดีตเจ้าจอมแผ่นดินก่อน ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นการถาวร ด้วยเหตุนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้พระราชทานที่ดินบริเวณสวนนอกติดกับส่วนของพระธิดาในเจ้าจอมมารดาอ่อน ให้เป็นสิทธิ์ขาดแก่เจ้าจอมเอี่ยมเจ้าจอมเอิบ เจ้าจอมอาบ และเจ้าจอมเอื้อน เช่นเดียวกับเจ้าจอมท่านอื่นๆที่มีแต่พระธิดา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์ในการสร้างพระราชวังบ้านปืนที่เพชรบุรี เพื่อเป็นที่ประทับในระหว่างการเสด็จแปรพระราชฐานช่วงฤดูฝน รวมทั้งเป็นที่ประทับถาวร หลังจากทรงมีพระราชดำริจะสละราชสมบัติเมื่อมีพระชนมายุครบ60 พรรษา ทั้งนี้ การที่ทรงเลือกมาประทับที่เพชรบุรี ได้มีนัยยะที่เกี่ยวข้องกับพระเมตตาที่มีต่อเจ้าจอมก๊กอ ที่นับว่าเป็นชาวเมืองเพชร เนื่องจากเจ้าพระยาสุรพันธ์พิสุทธิ์ท่านบิดาดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองเพชรบุรีนั่นเอง ในพระราชหัตถเลขาส่วนพระองค์พระราชทานแก่กรมหลวงดำรงราชานุภาพ ฉบับวันที่ 11 สิงหาคม รัตนโกสินทร์ศก 123 มีใจความที่แสดงถึงพระราชประสงค์จะพระราชทานที่พักถาวรในบริเวณพระราชวังนี้ให้แก่เจ้าจอมเอี่ยมและเจ้าจอมเอิบดังนี้
ประดาเจ้าจอมที่เป็นคนโปรดปรานของฉัน แต่มาไม่มีลูกอยู่สองคน คือนางเอี่ยมกับนางเอิบ ถ้าล่วงแผ่นดินไปแล้ว คนที่เคยโตเสียมากเช่นนี้ เห็นจะทนไปนั่งกับพนักงานไม่ได้ นางเอี่ยมอยู่มากับฉันถึง20 ปีแล้ว นางเอิบอยู่มา12 ปีแล้ว เป็นอันเราทำความลำบากให้เขาเมื่อภายแก่ เพราะไม่คิดอ่านหาทุนรอนที่อยู่ให้เขาเลย จึงนึกว่าถ้าหาบ้านต้นไว้ที่เพชรบุรีสักแห่งหนึ่งก็จะดี ถ้าเขาซื่อตรงอยู่ ก็เป็นอันได้บำเหน็จรางวัลเลี้ยงตลอดชีวิตสมควรรักใคร่ เมื่อเขาอยู่ไม่ได้เขาจะย้ายมาบางกอกก็ย้าย เป็นอันให้ได้แล้ว
แต่พระราชประสงค์ดังกล่าวไม่สำฤทธิ์ผล เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตก่อนการก่อสร้างพระราชวังบ้านปืนจะแล้วเสร็จ หากในปลายรัชกาลพระองค์ทรงตราระเบียบเจ้าจอมผู้ตามเสด็จใกล้ชิดขึ้นหนึ่งชุด หัวหน้าเรียกว่าพระสนม มี4 คน ประกอบด้วยเจ้าจอมกลุ่มนี้ถึง3 คน คือ เจ้าจอมเอิบ เจ้าจอมอาบ และเจ้าจอมเอื้อน ได้รับพระราชทานเข็มจปรพระเกี้ยวครอบประดับเพชรสอดริบบิ้นผูกเป็นโบสีเดียวกับสายสะพายนพรัตน์ แสดงถึงความโปรดปรานและไว้วางพระทัย เจ้าจอมก๊กอทั้งห้าได้ถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทด้วยความจงรักภักดี ด้วยการรักศักดิ์ศรีและกิตติยศของความเป็นเจ้าจอมคนโปรดไว้ตราบจนวาระสุดท้ายของชีวิต
อนุสรณ์นี่นี้เป็นสถาน บรรจุสริรางคารท่านเจ้า จอมเอิบแห่งรัชกาลปียราชกษัตริย์แห่ รูปดับแต่เศร้าโศกสร้อยหรือศูนย์
เจ้าจอมก๊กอ แม้จะได้รับพระมหากรุณาธิคุณมากมายเท่าใด หรือได้รับพระราชทานที่ดินและอัญมณีมีค่าเท่าไหร่ ท้ายสุด ท่านทั้งหมด ได้คืนสิ่งเหล่านั้นสู่แผ่นดินในกาลเวลาภายหน้า อาทิ การสร้างสถานีเอื้อนอนามัย โรงพยาบาลแห่งแรกในจังหวัดเพชรบุรี ทั้งนี้เพื่อสร้างคุณประโยชน์ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระปิยราชัน